สวัสดีครับ มาพบมาพ้อกับเซลล์อาร์ตครับวันนี้ มาที่บ้านกอยนะครับตำบลดู่ อำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษครับวันนี้ มาออก กิจกรรมนะครับ เยี่ยมยามถามข่าว พี่น้องนะครับ
หนึ่งครับ
แจกของรางวัลนะครับ
ตรวจเพิ่นครับตรวจเพิ่นครับ
มื้อนี้เอารถ นะครับ ตัวใหม่นะครับ เอารถ L5228 นะครับ
ผู้ที่ได้รางวัลไอ้
มาให้พ่อแม่พี่น้อง
สิ่งสุดท้ายนี่คือว่าเพิ่นมาพร้อมกันเลยนะครับ 15 16 17 ครับผม
ได้ชม นะครับได้ชมกัน
แม่นบ่ครับเห็นผมแล้วนะครับเนาะนี่17ครับ
วันนี้มีของแจก นะครับ ของ ฝากมาต้อนพี่ต้อนน้องนะครับ ชาว ตำบลดู่นะครับ ผู้ใดสนใจนะครับ อยากสอบถามนะครับ โปรโมชั่นดีๆนะครับฟรีดาวน์ก็มีนะครับในตอนนี้นะครับ
ขอบคุณมากมากครับขอบคุณมากมาก
มาลงทะเบียนก็ได้กระเป๋าไปใส่นะครับ
เป็นรางวัลน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับจากทางคูโบต้าราษีเลาเจริญนะครับ
หัวยังโดนยังโดนปลาแกนยังคุ้มป่า
มาร่วม กับพ่อแม่พี่น้องนะครับขอให้เฮานะครับ
ที่มันออกนั่นออกนี่
เป็นรางวัลเล็กๆน้อยๆมาให้พ่อแม่พี่น้องเฮาแล้วก็ได้ทำสินค้าตัวใหม่ของคูโบต้าคอร์ปอเรชั่นมาให้เบิ่งมาได้ชมนำ
ก็ยังบ่ปาก บ่ปากเมียขี่ไปบัดรถ ไถหัวไปสิขี่บัด
นะครับแล้วก็ช่วงนี้มันสิเข้านาเกี่ยวข้าวแล้ว
ออกโด
รถเกี่ยวข้าวตอนนี้โปรกันหลายนะครับรถเกี่ยวข้าวใครสนใจสนจิตสนใจก็
นะครับตอนนี้ก็ พ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็
ติดต่อได้นะครับ
มาหลาย
รถเกี่ยวข้าวกับโปรหลายช่วงนี้กำลังหารถเกี่ยวกันนะครับ
นะครับมาหลาย มีอาหารการกินมาให้พร้อมนะครับ
แล้วก็ หลังจากเสร็จจากนี้แล้วปุ๊บนี่ เดี๋ยวกินข้าวนำกันก่อนนะครับเดี๋ยวผมบ่แน่ใจว่าเพิ่นเฮ็ดหยังแหน่กับข้าว นะครับ ครับผม ใช้ว่าท่านใดกระเป๋าครับ
ต้อง ลงทะเบียนค่ะ ลงทะเบียน
อ๋อ
ตอนไฟพอได้ลงทะเบียน
คนลงทะเบียนได้ทุกคนแหละครับ คนลงทะเบียนได้หมดแล้วนะครับ
นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเฮา แจ้งกิจกรรมต่างๆนะครับ
ครับ วันนี้ก็
แล้วก็
ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ หลายๆนะครับชาวบ้านกอยของเรานะครับ ที่ได้มาร่วมกิจกรรม
อยากกิน
โชว์สินค้าในวันนี้นะครับ ขอให้โชคดีโชคหมานนะครับถือ หวยลอตเตอรี่รางวัลที่มาเด้อนะครับขอบคุณครับผม ครับ
อ่า กิจกรรมเฮาก็เรียบร้อยนะครับ
ขอไลค์ครับ ร่วมถ่ายรูปร่วมกันครับ
เดี๋ยวตอนนี้ก็เป็นการถ่าย
ถ่ายรูปร่วมอยู่หน้ารถเลยครับเชิญนะครับผม
รูปร่วม
ออมรถได้เลยครับ เชิญ
เชิญนะครับเชิญ
ถือไปนั่งครับนะรถถ่ายรูปน้องกัน
ย่ายได้หยังได้แต่กระเป๋าเหรอ
นะครับ
โอ้ยประมาณในเขาตัวนี้โอ้ย
เรียนเชิญนะครับเรียนเชิญ
นะครับเป็นกิจกรรม โชว์สินค้านะครับ เยี่ยมพี่เยี่ยมน้องนะครับเยี่ยมพี่น้องบ้านเฮา นะครับเดี๋ยวจักหน่อยก็ร่วมรับประทานอาหารนำกันเด้ออย่าเพิ่งเมื่อเด้อ กินข้าวนำกันก่อน นะครับแล้วก็จัง <laughs>
กระเป๋าไปใส่ของยายเอ้ย
อืม
เอากดไลค์ครับกดไลค์รอๆหน่อยสวยๆนะครับ
เดี๋ยวเพิ่น ถ่ายรูปร่วมกันนะครับ อย่าเพิ่งเมื่อเด้อ อ่ะพี่น้องเพิ่นก็
กินข้าวน้ำกันเด้อบัดนี้นะครับ
ให้ความร่วมมือนะครับไปมาเยี่ยมยามถามข่าวกัน
กินข้าวร่วมกันนะครับ
นะครับ
เดี๋ยวถ่าย จะข้าวก่อนนะครับให้เพิ่นจัดเตรียม
เพิ่นก็
สถานที่ก่อนนะครับ
ขอบคุณพี่น้องทั้ง บ้านกอยนะครับสุผู้สุคน นะครับขอให้โชคดีโชคหมานนะครับกิจกรรมมื้อนี้ บ่มีหยังหลาย มาเยี่ยมพี่เยี่ยมน้องนะครับ ยายไปกินข้าวนำกัน ให้เพิ่นได้ นะ อ่ะนะครับกับ ผู้ใดสนใจนะครับรถแทรกเตอร์ตัวใหม่นะครับ L5228 นะครับฟรีดาวน์ผ่อน งวดปีหน้านะครับ งวดใหญ่เดือนธันวาปี69นะครับ ถึง L52 ถึงตัว 40 นะครับฟรีดาวน์ หรือว่าเป็นรุ่น M นะครับกับ ลูกค้าเกรด A ก็ฟรีดาวน์ได้นะครับสำหรับลูกค้าเกรด A ลูกค้าทั่วไปก็ตามเกรดนะครับ ตรงนี้ โปรโมชั่นดีๆนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้นะครับก็ บ่ว่าวเล้ายาหางนะครับก็ต้องขอขอบคุณ พี่น้อง บ้านเฮาหลายๆนะครับ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจนะครับให้ พี่น้องทางชายแดนเนาะ ทางเขต ติดต่อ ชายแดนแล้วก็ทหาร ทุกท่านนะครับ จงโชคดีตลอดปลอดภัยนะครับ สวัสดีครับ